วันนี้AngPao PingAn Family จะมาเที่ยวที่บ้าน3มิติกันนะครับ นี่คือเพจของบ้าน3มิตินะครับ
ไม่ถึง
ผิงอันขี่จักรยานไอ้ขี่ชิงช้าลูก
พ่อดูนี่พ่อดูนี่
ไหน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  อังเปาจับปลาเหรอครับโอ้โหนี่ปลาตัวใหญ่มากเลยโอ้โหปลาตัวใหญ่มากลูกไปทางไหนต่อดีครับลูก
ถึงไหม
เอาลองน้ำกินลูกลองน้ำกิน
อามงาม
ลองน้ำกินอันนี้ล่ะอุ้ย นี่
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
มีตาออกมือออกมาจากตา เหมือนมากเลยอ่ะ มีมือมาจากตา
เหมือนไหม อ๋อ
เร็ว นั่งชิงช้ากับแม่เร็ว นั่งชิงช้าพักเหนื่อยพักเหนื่อย
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
อังเปาแม่จะโดนงูกินแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยไดโนเสาร์กัดมือ พี่กัน ทำอะไร
นี่ไงไปเอาไข่นกสี เอาไข่นกได้ไข่นกไหม อีกอันหนึ่งตกปลาลูกแล้วได้ปลาไหม ได้เหรอลูกเหรอ
พี่อาร์ไดโนเสาร์กินหัว
พี่การช่วยแม่หน่อยแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่เปาอยู่ใบบัวพี่เปาไหว้พระอยู่ ไปนั่งไป
นั่งไปบัวมาลูกระวังตกน้ำนะลูกนะ
ไปนั่งไปนู้น
นั่งไปบัวลูกนั่งไปบัว ไหว้พระครับผิงอันเอาเปาไหว้พระลูก
ไหว้พระเร็ว เที่ยงเป่า
เอาเปาไปไหน เอาเปา
เข้าไปในต้นไม้แล้วว่า
หลบดีๆลูก หลบดีๆลูกไดโนเสาร์มาแล้ว
หลบไดโนเสาร์นะเป้า
หลบดีๆลูก ข้ามบันได
เดินตามเส้นเลย
แล้วพิงเดินขึ้นบันไดลูกเร็วบันได เดินตามบันไดลูกเดินตามบันได
โอ้ยโอ้ย
เดินตามบันไดลูกแล้วเดินตามบันไดเร็ว ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน อุ้ยรูปนี้นี่พญานาคสวยมากเลย อ่างเปาเห็นพญานาคไหมลูกองค์เบ้อเร่อเลย
เรา ต้องจะตกเรือเดินทางหรือเปล่า
อ่างเปายืนบนเกาะลูกยืนบนเกาะเดี๋ยวน้ำท่วมอยู่บนเกาะก่อน
เจออะไร มาเร็วเร็วเร็ว
เดินเข้าป่าไปลูกระวังเข็มนะ เดินเข้าป่าไปลูก
โอ้ เจอน่ะเจอเข็มแล้ว
เปิดประตูเมืองหน่อยเปิดประตูวัดหน่อยลูก
เปิดประตูวัดแล้ว
เปิดได้ไหม
เปิดได้ไหม
แม่มีปีกแล้วแม่มีปีกแล้ว
สวยไหม
สวยไหมลูก พี่งานนอนดูหน่อยลูก
โอ้แม่เป็นนกแม่เป็นนก แม่เป็นนก
แม่เป็นนกแม่เป็นนกพี่งานอยากเป็นนกไหมลูก
อาจารย์แขนออก อาจารย์แขนออกเป็นนกเลยนี่ตรงนี้แหละทำไมเนาะโอ้มีอันมีปีก
เงี้ยยังมีปีก ดูพี่เปาบ้างพี่เปาทำอะไรพี่เปา อุ้ย อังเปาหลบไปนะลูกนะยักษ์มาแล้วหลบไปลูกหลบยักษ์ไว้อย่ายักษ์เห็น ระวังนะลูกยักษ์อยู่ข้างหลังอังเปาหลบไปดีลูก อย่าขยับนะลูกนะยักษ์มาแล้วยักษ์ตัวใหญ่มาก ยักษ์ตัวใหญ่มาก
อุ้ยฝนตกอ่ะ
ไหนไหน
ฝนตก
พี่งานไปหลบใต้ใบบัวกับลูกเร็ว
ฝนตกฝนตก
ไปหลบใต้ใบบัวนะลูกเร็ว ระวังเปียกฝนนะลูกระวังเปียกฝน ระวังเปียกฝนลูก เห็นไหมอีพี่กบไหมพี่กบอ่ะพี่กบกลางใบบัวให้อยู่ ระวังนะระวังเปียกฝนลูก
ไปบอล ไปบอลโอ้ยเราจะเดินเข้าป่าแล้วนะ ไปดูดอกไม้กันเถอะโอ้ วิ่งเห็ดยักษ์เหรอเนี่ย ก็จะทำภาพตัวตรงนี้ตรงนี้
หลบหลังประตูก่อนหลบหลังประตูก่อน เอาลงลูกลง ระวังนะลูกแรปเตอร์มา ระวังแรปเตอร์เห็นแรปเตอร์ไหม
ระวังนะระวังนะเปิดประตูอัดประตูเข้ามาแล้ว
ดูดิ ฟันมันใหญ่มากเลยอะเปาระวังลูกระวังลูกระวังระวัง ค่อยๆเดินตามทางลูกเดินตามทางไปเรื่อย
โอ้ยมังกรกัดหัว มังกรกัดหัว อ๋อเป็นอัน กัดโอ้ย
ผิงอันโดนกินผิงอันโดนมังกรกิน
เอาดูตรงนู้นค่ะ
เปี้ยวเปานั่งอยู่ในมือในลูกนะระวังตกลูกระวังตกลูก
คิงคองจับพี่เปาอ่ะ เอาทุ่มใส่พื้น คิงคองตัวนี้โหดร้าย
อ่างเปาบุกโกมาคอนี่ เปาจับนกสิลูกเร็ว เปาจับนกสิลูก จับได้ไหม เห็นผีเสื้อไหม
นั่งแล้วมันเป็นยังไง
มันก็เหมือนผีเสื้อตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
เป็นผีเสื้อเหรอ
ใช่แล้วจะมีทางนี่ไงไปตามทางนี่เห็นเนี่ยพาลูกเดินเข้าทางเลยเนี่ย นี่ไงมีทาง ทางเข้าไปบนป่า
อันนี้เดินไปเจอผีเสื้อแล้ว
มีทางเดินผ่านเห็ดด้วยนะดูดิ
แล้วเราจะเดินไปที่ไหน
เดินผ่านเห็ดเลยลูกวิ่งเดินไปเลย เดินไปเลย เดินผ่านเห็ดไปเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เก็บไข่นกเลยลูกเอาเก็บไข่นกนะครับ ได้กี่ฟองลูกได้กี่ฟองพี่แกได้ไข่ไหม
เหมือนไหม
ได้ไข่ไหม
อันนี้เหมือนไหม
ได้ไข่ไหมลูก พี่งานแม่โดนช้างเหยียบ ไปช่วยแม่หน่อยลูกแม่โดนช้างเหยียบลูกเร็ว ไปช่วยแม่หน่อย แม่โดนช้างเหยียบลูก ไปไหนต่อลูกเอาไปพี่งานอุ้ยเอาปวดฉี่ไหม มีโถฉี่ด้วย ฉี่ไหมนี่ไง ไม่ปวดเหรอเดี๋ยวดูซิตรงไหนต่อมีตรงไหนต่อ เดี๋ยวดูข้างในสิห้องในมีอะไรอ่ะ มีการนั่งชิงช้าเหรออุ้ยอันนี้เป็นแก้วไวน์นี่เป้าไปตักน้ำหน่อยลูกไปยกแก้วไวน์หน่อยลูก ยกแก้วไวน์หน่อยเร็ว ไปห้องสุดท้ายลูก
อันนี้เราเหยียบตรงนี้ตรงนี้
พี่งานเราโดนเหยียบลูก
ตรงนี้นะ ไป
พี่เปาดับเพลิงอยู่ ดับไฟดับเนี่ยดับไฟดับป่ามังกรอยู่ลูกแล้วพี่งานช่วยพี่เปาดับไฟหน่อย เอาทำไมน้องผี
เดี๋ยวไปจับไปจับ
พี่งานแล้ว
ไปจับสายยางเร็ว
ดับน้ำได้ไหม
จับสายแบบนี้
นี่ช่วยแม่จับเลยเร็ว อังเปาลงโดนเหยียบลูก เฮ้ยเราโดนเหยียบแล้วนะเห็นรองเท้าไหม เราโดนเหยียบลูกลงนะลงหน่อยลงหน่อย นี่พี่เปาเขาตักน้ำเอาน้ำให้น่ากินอยู่ผิงเห็นไหม ผิงเอาน้ำให้น่ากินหน่อยลูก ให้น้ำให้น่ากินหน่อยให้น่ากินหน่อย เป็นไงนั่นได้กินน้ำแล้วเห็นไหม เอาอะไรอ่ะ เอามีกระต่ายน้องกระต่ายอยู่ในลูกกุญแจ อังเปาลงโดนงูกินลูกอังเปา แล้วลูกเห็นงูไหมข้างหลังงู ระวังงูลูก พี่แกเห็นงูไหมลูก เห็นงูไหม อังเปาเห็นผีน้อยแคสเปอร์ไหมลูก น่ารักไหม ผีน้อยแคสเปอร์น่ารักไหมลูก น่ารักเนาะ เอาแอปเปิลให้ยีราฟกินหน่อยลูก เอาให้ยีราฟกินด้วยนะลูกนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย